กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้บางคนอาจจะมองว่าระยะเวลามันสั้นจังเลยแต่จริงๆแล้วบางทีความรักที่เรารู้สึกว่ามันใช่และลงตัวมันก็จะค่อยๆเดินแล้วก็ผ่านโจทย์อะไรแบบนี้อะไรกันมาเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
มาถึงตรงนี้ตั้งใจอะไรไว้บ้างคะก่อนที่จะถึงวันแต่งงานซึ่งพิธีพี่รู้สึกว่าพิธีคือพิธีแต่สำคัญคือคนคนนี้ได้อยู่ข้างๆกันและเราได้เจอกันแล้วในวันนี้ ตั้งใจอะไรบ้างคะว่าน้ำหวานในการเป็นภรรยาเราตั้งใจทำอะไร
คือหวานเป็นคน ไม่ค่อยได้ดูแลแฟน ใน relationship ที่ผ่านๆมานะคะคือเราจะเป็นผู้ถูกดูแลมาเสมอ แล้วก็ รู้สึกว่าเราดูแลใคร ไม่เป็นเรา take care เป็นแต่เราคงดูแลได้แบบไม่ละเอียดหรืออะไรแบบนี้ค่ะแต่กับพี่กวางเนี่ยความตั้งใจตั้งแต่แรกคือหวานอยากดูแลเขาให้ดี ดีในที่นี้คือ ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องงานทุกอย่างคืออยากให้เขาสบายใจมากที่สุดที่มีเราอยู่ข้างๆอะค่ะก็ตั้งใจว่าจะพัฒนาตัวเองให้ดีเพราะว่าตั้งแต่หวานคบกับเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่า หวานก็เป็นคนที่ ดีขึ้นก็เลยตั้งใจจะดูแลเขาไปให้ดีแบบนี้เสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ไปจนสุดท้ายอะค่ะ
ค่ะกวางล่ะคะ
ซึ้งมาก
ครับซึ้งครับ
<laughs> กวางตั้งใจว่ากวางจะเป็นพ่อบ้านหรือเป็นคุณสามีแบบไหนในการดูแลน้องหวาน
ก็ คือตั้งใจอย่างน้อยเนี่ยเรามีภาพแล้วว่าคือเราอยากอยู่กับหวานไปจนถึงวันสุดท้ายที่เรายังมีชีวิตอยู่ได้อะไรเงี้ยนะครับผม เวอร์ไหม
ไม่เคยฟังอะไรแบบนี้เลยขนลุก
แต่จริง แต่
ซ้อมก่อนซ้อมงานแต่งงานโดนอยู่แล้ว
เลย
ก็เป็นเรื่องจริงครับที่เรานึกเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเราเจอแล้วคนที่เราอยากจะใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาเราเจอเนี่ยเรารู้วันนี้เรารู้แล้วครับก็คือตั้งใจว่า อยากดูแลเขานะครับให้เขามีความสุขที่สุดให้เขา enjoy กับชีวิตของเขาที่สุดอะไรเงี้ยครับผมในระหว่างที่อยู่กับเรา
แต่สิ่งที่น่ารักมากของทั้งคู่ก็คือมีเรียกว่ามีปณิธานร่วมกันใช้คำว่าปณิธานเลยนะดูยิ่งใหญ่ <laughs> มีความตั้งใจร่วมกันว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งสองคนจะไม่เลิกกัน
ครับ ครับคือกวาง ไม่หย่ากันครับผม
ไม่อยาก
จะไม่หย่ากันถ้าวันที่เราแต่งงานกันแล้วเนี่ยคือ
นะ
เดินเข้าประตูวิวาห์ไปด้วยกันแล้วคือเราจะไม่
ไปไม่ได้เลยนะ
แยกกันแล้วนะจะไม่หย่ากันแล้วคือเพราะฉะนั้น นี่เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่มากๆในชีวิตนะครับผมก็ ต้องมั่นใจมากๆด้วยแล้วก็คือเราต้อง มีความรับผิดชอบกับสิ่งที่เรากำลังจะทำ
ถ้างั้นก็แปลว่ากวางยังมีเวลาคิดถึงพฤษภาปีหน้านะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวน้องร้องไห้อีกเดี๋ยวกลับไปนอยอีก
พูดงี้เดี๋ยวกลับไปนอยอีก
เดี๋ยววันกลับไปหน่อยค่ะไม่น้อย
พูดเดี๋ยวกลับไปนอยอีก
ไม่น้อยค่ะต้องอดทนซึ่งกันและกันค่ะใช่ค่ะ ต้องคอยประคองไปเพราะว่าพี่กวางเองก็
เส้นเลือดขึ้นเลยดูดิ
บ้าเหรอ เขาก็มีนิสัยบางอย่างที่ต้องปรับเปลี่ยนให้หวานเหมือนกันนะคะก็ต้องค่อยๆประคองกันไปแต่ว่าเมื่อไหร่ถ้าแต่งงานไปแล้วก็คือตั้งใจว่าจะอยู่กันไปยาวๆ
ค่ะ
Club Friday Show.